สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องแก้วตาตาลัลลา วันนี้นะคะน้องแก้วตาพาเพื่อนๆมาเล่นเครื่องเล่นนี้เลยค่ะ แต่น้องแก้วตาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับ แขกรับเชิญมาแขกรับเชิญก็คืออังเปา ขอเชิญอังเปามาเลยค่ะ อันนี้นะคะคือน้องอังเปา สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหน รถงานวัดที่เซ็นทรัลใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่งานวัดเซ็นทรัล
โอเค เดี๋ยววันนี้จะพาไปเล่นของเล่น
เลยแต่เว้นแต่ชิงช้าสวรรค์นะคะ
อ่า
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน
แล้วเดี๋ยวเราเล่นรถบัมป์ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ได้
คุณแม่ใจย้อนกลับไปเป็นเด็กเล่นรถไฟ
ไปดูกัน
ไปดูกันเลย
ไป
ต่อนะจ๊ะในสนามจ๋าหมุนพวงมาลัยด้วยนะฮะ จับได้ค่ะหมุนรอบหมดเวลา รอบต่อไปมีจากที่ต่อ
ครั้งแรก
อันนี้ทำอะไรคะน้องแก้วตา
อันนี้นะคะก็คือเราจะขึ้นรถไฟ
ไม่เราจ่ายเมื่อกี้อิ๋วจ่ายอ่ะ
ค่ะ
ไปยื่นพี่เขา
ตอนนี้นะคะมีคนไปโกแล้ว
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน
ตอนนี้นะคะเราก็จะทำอาหารกันแล้วค่ะ และก่อนอื่นนะคะเราจะใส่น้ำมันกันก่อน
ทำเองเลย
ทำอาหารค่ะทำข้าวผัด
ตอนนี้กำลังตีไข่เหรอคะ
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังทำอาหารให้คุณผู้ชม อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยนะคะ
คลุกเลยคลุกเลย
นี่นะคะขอตัวกินข้าวก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้เป็นอาหารค่ำของเราแล้วค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้น้องแก้วตากับเอาตังด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย